อุณากรรณแต่งตัว ผู้แสดง ปิยมาศแก้วจันทร์ ดารินแสงสี และสรันพรสุนทรวิภาส ถ่ายทอดท่ารำโดย อาจารย์รณกฤษเพชรเกลี้ยง ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงชุด
เมื่อ เมื่อนั้น มี สา อุณาการ เอ่ยเรื่องสี ชวนสองพี่เลี้ยง เอ่ยจระเลีย ยังมันดี ที่ประเส เอ่ยบันอาคง
แล้วจึงชำระ ศาสนา วารุณหอมหวาน เจ้าเอ๋ยน้องเอ๋ย เอ๋ยทานทรง ทรงอุรับจับกลิ่น เอ๋ยบุตร สบง สนับเพลาเครือบุรง เจ้าเอ๋ยน้องเอ๋ ยเอยรงทอง
ยามิโน ตุรังโน ตุ รังเวยามิโน ตุรัง อาเดปะปัง ปะปังมานีลา
ภูสาเขียวตองเอ๋ยของ ชาย ฉลององค์ปากลายเจ้าเอ๋ยน้องเอ๋ยเอ๋ยพกาพอง ปันดิ่งลวดลายเอ๋ยเรื่อง รอง ปันเน่งแก้วครอง เจ้าเอ๋ยน้องเอ๋ยเอ๋ยทองพราย
ก็มีโย ลามา โย ลา มา เว ก็มีโย ลามา ดีดีปาตี มานี มานี มา
ตาบทิศทับสวงเอ๋ยดวง กุดาน สังวานวันมุกดา เจ้าเอ๋ยน้องเอ๋ยเอ๋ยหาสาย พาหุรัตตรัสเกต เอ๋ยเพชร ราย ทองก้อนหน้ากลายเจ้าเอ๋ยน้องเอ๋ยเอ๋ยลายรูจี
ยามิโน ตุรังโน ตุ รังเวยามิโน ตุรัง อาเดปะปัง ปะปั งมานีลา
ธรรมรงแก้วก้าวเอ่ยว่าว วับ ตาบทับพันโพก เจ้าเอ๋ยน้องเอ๋ยเอ๋ยเกสี ห้อยผ้าซาโบ เอ๋ยอย่าง ดี กุมกริดริดที เจ้าเอ๋ยน้องเอ๋ยเอ๋ยเท วัน
ก็มีโย ลามา โย ลา มา เว ก็มีโย ลามา ดีดีปะตี มานี มานี มา งามองค์อุณาการ เรื่องสี สาลีดังเท วา กระยางนั้น ละเรียงที่พระเส บาน ขึ้นเฝ้าพระมอตัน ทันใด